ก็ ก่อนอื่นต้อง ผมผมมีคำขอบคุณเยอะมากเลยแต่ว่าพอขึ้นเวทีปั๊บพูดเม็ดเลยมาเดียว <laughs> ซึ่งทีนี้ เอ่อก่อนอื่นนึงก็ขอบคุณพ่อแม่ก่อนนะครับอืมฝ่ายของน้องเก็ทนะครับที่เอ่อเปิดโอกาสให้ผม ได้ ใช้ชีวิตคู่กับน้องเก็ทนะครับ ไม่มีเที่ยงนะครับไม่ได้นอนร่องคืนเลย <laughs> เตรียมงานนะครับ ขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่นะครับพีพีด้วยนะครับที่ ช่วยเหลือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ <coughs> รวมทั้ง ญาติฝ่ายบ้านด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ พีพีทุกคนนะครับพี่วัด พี่อูและพีพีศิลปินทุกคนนะครับที่รักน้องคนนี้นะครับ <coughs> ถึงกับ เคยเลย ถึงกับขอบคุณแฟนคลับครับขอบคุณแฟนคลับที่รักสกายพาร์ทแล้วก็รักแฟนของผมกันนะครับขอบคุณมากนะครับ การที่สำคัญที่สุดก็คือสัญญาครับว่า จะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะดูแลได้ขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่ชินเลยการจับไมค์ <laughs> ปกติจะไม่ค่อยได้จับ ถ้าว่าให้ขอบคุณต้องขอบคุณคุณพ่อนิด คุณแม่อีทที่เกิดมาแล้วก็เลี้ยงดูอบรม อบรมให้เป็นคนดี ให้มีวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณคุณพ่อพ้นคุณแม่เล็กที่รักและเอ็นดู ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆคนนะคะซึ่งก็ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกท่านคืออยากจะบอกว่า แม่เคยสอนว่าความภาคภูมิใจของแม่คือ หนึ่งลูกได้รับปริญญาสองลูกได้แต่งงาน แล้วก็ลูกคนนี้อยากจะบอกแม่ว่า จะขอใช้ชีวิตครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ค่ะขอบคุณพี่โซทน้อยขอบคุณพี่วัดชัยค่าทีมงานทุกๆท่านทั้งทีมงานจัดดอกไม้เพื่อนๆทุกท่านเลยถ้าไม่มีทุกท่านก็คงจะงานก็คงจะไม่สมบูรณ์ขนาดนี้ ในชีวิตเคยบอกกับตัวเองว่าสามารถรักผู้ชายได้สองคน แล้วก็รักได้สองครั้ง ครั้งแรกเป็นรักแรกพบ ไม่สามารถบังคับได้ก็คือพอ ทำยังไงก็ตัดไม่ขาดเป็นรักแรกแล้วก็รักสุดท้ายก็คิดไว้ว่าก็จะรักพี่เปิ้ลตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาว ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับ ผมเองก็ตื่นตันใจไม่ไปออกเหมือนกัน
เราไม่เป็นเจ้าบ่าวเองเราไม่เป็นเจ้าสาวเองเราไม่รู้หรอกครับความรู้สึกนะครับในวินาทีตรงนี้บนเวทีนะครับ การใช้ชีวิต ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับของคนสองคนจนมาถึงวันนี้นะครับมันผ่านอะไรมามากมายเยอะแยะเหลือเกินผมเชื่อว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคงไม่คาดคิดคงไม่ฝันมาก่อนว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จขนาดนี้เพราะฉะนั้นพอถึงเวลานะครับผู้ที่มีความ สำคัญที่สุดในชีวิตเวลากล่าวถึงชื่อนะครับกล่าวถึงฐานย่อมมีความตื้นตันใจเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่อยากให้ตั้งเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวนะครับซึ่งเป็นน้องของผมด้วยนะครับให้ภาคภูมิใจในตัวเองและก็รักษาความดีรักษาว่าความสุขนะครับของตัวเองนะครับเพราะนี่คือการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่อีกหนึ่งอย่างนะครับหลังจากนี้ให้ใจชีวิตครอบครัวมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปครับโดยเฉพาะสุขภาพและก็ไว้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็มีร้านให้นำบังย่อยเร็วๆกันแล้วกันนะครับอ้าวเสียงกระเบือกับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวของเราสำหรับคำพูดนี้ครับหลังจากนั้นเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวนะครับได้ลงไปพบกับแขกผู้มีเกียรติ